ฮัลโหลมาอีกแล้ว
เมื่อกี้เราพูดเ, เรื่องเกียร์ แล้วก็ลืมดูว่าวิดีโอหมดเวลา ก็เลยมาทบทวนเรื่องเกียร์ครั้งหนึ่ง
ค่ะ
อืมเพื่อให้แบบแม่นๆ ต้องแม่นนะคะ
ค่ะ
เรื่องการใส่เกียร์
ค่ะ
เวลาเราใส่เกียร์หนึ่ง ออกตัวรถ โดยไม่ต้องเหยียบคันเร่ง
อืม
คือปล่อยให้รถไหลไปตามจังหวะคนเดิน อันนี้คือการเรียนเบื้องต้นนะคะ แล้วก็ เวลาติดไฟแดง เขาก็ให้เราใช้เกียร์หนึ่ง ซึ่ง จริงๆแล้วถ้าเราขับรถเป็นมาแล้วเวลารถติดไฟแดงไม่ต้องใช้เกียร์หนึ่งทำเกียร์ให้ว่าง ตั้งแต่เราเห็นมองไกลๆว่าเออมันจะเป็นไฟแดง เราก็ทำเกียร์ให้ว่างแล้วปล่อยให้รถมันไหลไป แล้วพอจะถึงไฟแดงปุ๊บ เออเราจะถึงที่เราหยุดไฟแดงปุ๊บเราก็เหยียบเบรกรอได้ โดยที่เราไม่ต้องเหยียบคลัตช์เราก็ไม่เมื่อยเท้าด้วย อันนี้หมายถึงเฉพาะเวลาที่เราได้ใบขับขี่มาแล้ว
ค่ะค่ะ
แต่ถ้าเราในช่วงเรียนเราต้องทำตามกฎเขาให้หมด
ยังเรียน ไม่ให้เขาว่าเอาใช่ไหมเขาดุ
อืม ไม่ใช่เขาว่าเอาเขาให้ทำแบบนี้เราก็ต้องทำแบบนี้ เพราะว่าพี่เต๋าเคยเคยเคยพูดกับครูเหมือนกันว่าทำไมต้องแบบนี้เขาบอกว่า มันเป็นกฎของเขาเขาพูดอย่างนี้ปุ๊บเราก็ไปต่อไม่ได้ โอเค เป็นกฎของคุณ หรือกฎของบ้านคุณ ฉันก็ต้องทำตาม เพราะฉันได้ไปขี่บ้านคุณ
อืมอืม
โอเค
ค่ะ
แล้วทีนี้ เอ่อ ประมาณว่าพอไฟเขียวปุ๊บรถเราก็ออกตัวไปได้เลยเพราะเราใส่เกียร์เราอยู่แล้ว
ค่ะ
เออแต่ถ้าจริงๆแล้วสถานการณ์นี้เหมือนเราเป็นนักเรียนเรารู้สึกเฮ้ยสั่นทำไมเราใส่เกียร์หนึ่งอยู่แล้วบางทีคนเดินข้ามถนนใช่ไหมเราก็ประมาทเนาะ
แล้วก็กลัวกลัว
เออเราก็สั่นเท้าเราก็สั่นเพราะเราต้องเหยียบน้ำถ้าไฟแดงไฟแดงนานอะไรเงี้ย
ค่ะค่ะ
แต่ว่า มีข้อจำกัดอีกอย่างหนึ่งเพิ่มนะอันนี้เพิ่มเติมอันนี้เพิ่งคิดได้เมื่อตะกี้
ค่ะ
เออคือ เวลารถเราติดหรือต้องหยุดรอหน้ารางรถไฟ
ค่ะ
เวลารถไฟมามิวนิกมันจะมีเยอะใช่ไหมคะ
ใช่
เออมิวนิกมีเยอะจำไว้ว่าต้องดับเครื่องนะ
อ่ะ
เออแล้วพอจะมีสัญญาณไฟขึ้นต้องดับเครื่องรอให้รถไฟไปก่อนไงคะเพราะว่าก็ปิดบาน
อ๋อ
Übergang เขาปิดตรงไอ้หน้ารางรถไฟ
ค่ะค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นเราดับเครื่อง
ด่าน
เออเราดับเครื่องเครื่องรอพอรถไฟ ไปพ้นแล้วทีนี้ มีสัญญาณไฟว่ารถไฟกำลังจะพ้น แล้วเอ่อถ้ารถเราอยู่ข้างหลังเราเครื่องเริ่มสตาร์ทเครื่องใหม่แล้วก็ออกตัวรถปกติ
อืม
เพราะจำไว้ฉะนั้นจำไว้ว่าถ้ารถติดหน้ารางรถไฟ ให้ดับเครื่องรอ
อืม
เออแล้วค่อยสตาร์ทใหม่พอรถไฟไปพ้น
เพราะว่ามันจะประหยัดหรือว่ามันประหยัดน้ำมันไม่
ประหยัดน้ำมันใช่ เขาสอนเรื่องการประหยัดพลังงาน
เราสู้
เออแล้วทีนี้ถ้าเราสอบขับอยู่บังเอิญหน้ารางรถไฟก็แบบว่าสาธุรถไฟมาสักสองขบวนเถอะ
วันนั้น
เวลาจะได้หมดไวๆ <laughs> ใช่ไหม
ค่ะ
เออนั่นแหละ แล้วทีนี้ เพราะเรื่องเกียร์หนึ่งบอกไปแล้ว
ค่ะ
ต่อไปก็เกียร์สอง
จ้ะ
เออแล้วเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปก่อนกลับไปเรื่องรางรถไฟก่อนถ้าเราติดรางรถไฟตรงเนินอ่ะถ้ารถมันไหลเราก็ใช้เบรกมือนะเบรกมือ
มันมีด้วยเหรอคะรางรถไฟมีตรงที่ขึ้นเนิน
มีเนินนิดนึงแล้วรถจะไหลถ้าเราจอดทำเกียร์ว่างแล้วมันไหลเออเราก็ใช้ใช้เบรกมือ
โซ่ อ๋ออ๋อ ค่ะ
เออหรือบางคนที่ขับเป็นแล้วก็อาจจะใช้เออเป็นเกียร์หนึ่งเพื่อไม่ให้รถมันไหล
อืม
แต่รถดับเครื่องเออก็แล้วแต่เทคนิคครูเขาจะสอนไปแต่คือนี่บอกเบื้องต้นไปก่อน
ค่ะ
แต่ว่าห้ามลืมคือห้ามลืมดับเครื่อง
ค่ะ
เพราะว่าครูเขาบอกว่าถ้าติดหน้ารางรถไฟแล้วคุณดับเครื่องคุณกำลังเอ่อทดสอบอยู่ คุณอาจจะตกได้เหมือนกัน
อุ้ย
เออเพราะฉะนั้นคือเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่บางทีแบบเขาจะจับความผิดพลาดของเรา ต่อไปก็เกียร์สองใช้เมื่อเราขับด้วยความเร็ว สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เกียร์สามใช้เมื่อเราขับด้วยความเร็ว ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เกียร์สี่ใช้เมื่อความเร็ว สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืม
เกียร์ห้าใช้เมื่อความเร็ว ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป
โอ้เร็วขึ้นไปเรื่อย
ใช่ค่ะ ตามลำดับความเร็วนะ เราเปลี่ยนเกียร์ตามลำดับความเร็ว แล้วเราก็จำว่าเราใช้เกียร์สองเมื่อความเร็วเท่าไหร่ เกียร์สามเมื่อความเร็วเท่าไหร่ เกียร์สี่ความเร็วเท่าไหร่ เกียร์ห้าความเร็วเท่าไหร่ แล้วหลังจากนั้น เวลาเลี้ยว เลี้ยวในซอยเลี้ยวทั่วไปในเมือง ให้เราใช้เกียร์สองนะ เวลาเลี้ยวใช้เกียร์สอง
อืม
เลี้ยวในเมืองเลี้ยวในอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ถ้าเราเลี้ยวเข้าทางด่วน เขาจะสอนให้เราใช้เกียร์สาม
อืม
เกียร์สามเพราะว่าทางทางโค้งเข้าทางด่วนกับเอ่อทางในเมืองมันจะเป็นการใช้ความเร็วต่างกัน ในเมืองความเร็วจะช้ากว่าใช่ไหมคะ
อืม เพราะว่ามันสิ่งกีดขวางมันเยอะหรือไงคะ
ใช่ เอ่อในเมืองคือในเมืองความเร็วคือสามสิบกิโลเอ้ยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ไหม ความเร็วในเมืองอะไรอย่างเงี้ยเหมือนตามเสียไปอย่างเงี้ย เออ แต่ถ้าข้างนอกอะทางด่วนคือเป็นทางที่ว่าออกมาข้างนอกเมืองแล้ว เราต้องใช้ความเร็วมากกว่ากัน แล้วทีนี้เวลาเลี้ยวโค้งเขาจะสอนให้ใช้เกียร์ต่างกัน อืม และทีนี้พอเราเลี้ยวพ้นจากโค้งทางด่วน มันจะสู่เลนที่เราจะเข้าสู่เลนหลักใช่ไหม เราก็เปลี่ยนเกียร์แล้วก็เหยียบคันเร่งเลย พอพ้นโค้งปุ๊บเขาให้เราเหยียบคันเร่ง ครูเขาจะครูเขาจะบอกเราว่า Gas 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 geben ก็คือให้คุณเร่งความเร็วเร่งเร่งเร่งเร็ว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 อย่างเงี้ยคือเขาจะไม่ได้มานั่งสอนเราใจเย็นเขาจะเร่งพูดแบบเร่งตามตามสถานการณ์ที่เรากำลังทำในในในขณะนั้น
อืม
คือใช้เกียร์สี่เกียร์เอ้ยใช้เกียร์สี่เกียร์ห้าตามความเร็วที่เราเพิ่มเข้าไป เราต้องตั้งใจต้องมีสมาธิในการว่า ฉันกำลังเหยียบคันเร่ง เร่งเครื่องอยู่
อืม
เออเกียร์ก็ต้องเปลี่ยนความเร็วก็ต้องเร่งข้างหลังเราก็ต้องดูว่ามีรถมาไหมอะไรอย่างเงี้ย
เราสามารถใช้วิจารณญาณตัวเองได้ไหมคะในการเปลี่ยนเกียร์ว่าสถานการณ์นี้ควรจะเป็นแบบไหนอะไรยังไง
ก็ใช้ตามกฎนะคะกฎที่เราเรียนไป
แต่อ่าฮะ
เออ แล้วทีนี้ก่อนที่เราจะเข้าสู่เลนหลักของทางด่วนนึกออกใช่ไหมว่ามันจะมีเออเส้นประที่เราอยู่ในเลนทางด่วนตอนที่เราจะเข้าสู่เลนหลัก
อือฮึ
ให้เราเหยียบความเร็วให้ได้แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงก่อนที่เราจะเข้าสู่เลนหลักของทางด่วน
อืม
เออแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเพราะฉะนั้นคือเปลี่ยนเกียร์ทำอะไรให้เสร็จ พอถึงเส้นประให้เราเปลี่ยนเลนได้เราก็คือเข้าไปในเลนหลักทางด่วนแต่ว่าความเร็วต้องให้ได้แปดสิบก่อนนะ
อืม อืม
ครูถึงบอกไงว่าเวลาที่เราเลี้ยวเลี้ยวเข้าทางหลักทางด่วนเขาถึงบอกว่า Gas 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 เร่งเครื่องเร่งเครื่องเร่งเครื่องให้ก่อนที่เราจะเข้าสู่ถนนทางด่วนเพราะทางด่วนคือถนนที่ต้องใช้ความเร็วหกสิบเท่าไหร่คะ
หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ต่อชั่วโมงขึ้นไปใช่ไหมหกสิบเอ็ดหกสิบเออหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป
ขึ้นไปหกสิบเอ็ดขึ้นไป
ถึงจะขับรถบนทางด่วนได้เพราะฉะนั้นเราเขาถึงให้เราเร่งความเร็ว
โอเค
แล้วหลังจากนั้น เออก็จะพูดเรื่องการจับจับพวงมาลัย การจับพวงมาลัยคือให้ให้จับตรงๆเวลาขับ อืม แล้วก็จับตรงกลาง เออ เวลาขับธรรมดานะ เออ แล้วทีนี้เวลาเราจะโค้งซ้าย ให้จับเอามือขวาไว้ทางกึ่งกลางของพวงมาลัยฝั่ง ฝั่ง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 ขวา เราจะเลี้ยวซ้ายเออ แล้วทีนี้คือมันจะได้หมุนไปตามทิศได้ไงพวงมาลัยอ่ะ
แล้วก็ปล่อย
เออ พอเราพ้นโค้งปุ๊บให้พวงมาลัยมันไหลกลับมาปล่อยเออให้มันไหลธรรมดา
อือฮึ
ปกติของมันเองอ่ะของระบบของรถ แต่ถ้าเราจะโค้งขวาให้จับมือซ้ายไว้ตรงกลางพวงมาลัยฝั่งซ้าย คือ คือเราจะเออ แล้วเราก็ปล่อยเหมือนกันจำง่ายๆว่าเราจะเลี้ยวซ้ายมืออยู่ฝั่งขวา เราจะเลี้ยวขวามืออยู่ฝั่งซ้ายของพวงมาลัย ให้จับเพราะว่าเขาให้เราจับนี้เพื่อให้ง่ายแก่การหมุนของพวงมาลัย
แล้วบางทีเวลานักเอ่อออยเคยเป็นแบบเนี้ยพอพอพอหมุนอย่างนี้ใช่ไหมคะแขนก็ไปโดนแต่เอ๊ะอย่างนี้
เราก็อย่าให้โดนสิคะ เราต้องฝึก <laughs> เออ
<laughs>
แล้วทีนี้ เออต่อไปก็คือเวลาที่เราเปลี่ยนเลน
อือฮึ
ห้ามลืม เปิดไฟเลี้ยว ห้ามลืมเปิดไฟเลี้ยวเวลาเปลี่ยนเลนนะ เปลี่ยนเลนเมื่อไหร่ เปิดไฟเลี้ยวเมื่อนั้น เปิดไฟเลี้ยวเสร็จปุ๊บ ต้องหันมองด้วยก่อนที่เราจะเข้าสู่เลนนั้นนะ หันมอง ห้ามลืมหันมอง เพราะคนที่ตกลืมหันเยอะมาก และบางคนลืมเปิดไฟเลี้ยวก็เยอะมาก
โอ้ย
เหมือนเราไปทางตรง อย่างเช่นเราเลี้ยวพ้นสี่แยก มันจะเป็นทางตรงที่เป็นเลี้ยวได้สองเลนใช่ไหมคะ แล้วการเลี้ยวที่ว่ามีสองเลนที่เราจะเลี้ยวสี่แยก เลี้ยวได้สองเลน เอ่อ เลน เลน เลนมี อย่างเช่นรถมีสามเลน ในเลนที่เราขับนะ มีสามเลนใช่ไหมคะ ทิศทางเดียวกันสามเลน จินตนาการสิ ทิศทางเดียวกันสามเลน
สามเลนอือฮึ
นะ ไปทิศทางเดียวกัน แล้วเลน เลน เอ่อ เลน เลน เลนขวาสุด เขาให้เราไปทางขวา เลี้ยวไปทางขวาได้ แล้วเลนที่จะ แต่เราต้องการจะไปทางซ้าย
อือฮึ
แล้วเลนที่จะเลี้ยวไปทางซ้าย มีอยู่สองเลน
อือฮึ
ซึ่งเลนตรงนั้น เวลามาบ้านพี่เต๋า ไปสังเกตใหม่ ตรงที่จะไปบ้านออย สี่แยกตรงที่จะเลี้ยวไปบ้านออย
ค่ะค่ะ
เออ ตรงมุนชนริงอ่ะ
อือฮึ
แล้วทีนี้มันจะมีสองเลน และสองเลนที่เราจะเลี้ยวซ้ายมี มี มี มันจะมีเลนซ้ายกับเลนขวา คือไปได้ทั้งสองเลนใช่ไหม
ค่ะ
เราเรียนขับ เราสอบขับ มันมีสองเลนก็จริง แต่ให้เลือกเลนทางขวาเท่านั้น
โอ้
นะ เลนทางขวาให้เราที่จะเลี้ยว เออ พอเราเลี้ยวเข้าเลนปุ๊บเราจะได้อยู่ทางขวา
อือฮึ
นะจำไว้เลนทางขวา มีสอง Spur คือสองเลน ให้เลือกใช้เลนขวา นี่คือชั่วโมงเรียนขับกับสอบขับต้องเป็นแบบนี้
เออ
เออ แล้วทีนี้ บางทีพอมีสองเลนปุ๊บ เวลาเราจะไป เวลาเราจะเอ่อไปข้ามพ้นสี่แยกไปมันจะเป็นเหมือนว่า เอ่อ verengte Fahrbahn เหมือนว่าประมาณจากสองเลนเสร็จปุ๊บ มันจะเหลือให้เลนแคบเลนเดียว
อืม
นะ แล้วสมมติว่ากรณีที่เราอยู่ในเลนเอ่อเลนที่สองนี่สมมติอาจจะฉุกเฉินเราอยู่เลนที่สองใช่ไหม เราจะเลี้ยวเข้าเลนทีเดียวซึ่งเป็นทางตรงไม่ใช่ทางเลี้ยวนะ ให้เราเปิดไฟเลี้ยวด้วยที่จะเข้าสู่เลนเลนอีกเลนหนึ่ง ที่จะเลนเข้าสู่เลนหลักที่เลนที่ว่าเขาปิดทางอะนะ
จ้ะจ้ะ
ห้ามลืมปิดไฟเลี้ยวเพราะว่ามีคนที่ตกที่ข้อสอบสามครั้ง ตกตรงนี้
จ้ะ
เขาเข้าใจว่าการเปิดไฟเลี้ยว เปิดเฉพาะเวลาเราเลี้ยว
อ่ะ
แต่เขาไม่เข้าใจว่าการเกิดการเปิดไฟเลี้ยว เปิดเวลาที่เราต้องการจะเข้าสู่อีกเลนหนึ่งด้วย
เออเออเออ
เออ เพราะฉะนั้นอย่าประมาท
ค่ะอันนี้ออย
เด็กของครูต้องไม่ประมาทนะคะต้องรู้กฎหมาย
ออยทำแบบนี้ออยมันจะ automatic มันจะแบบว่า
คือเราให้เราจำไว้เลยว่าถ้าเราจะเลี้ยว เข้าสู่เลนไหน หรือเราจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ต้องเปิดไฟเลี้ยวทุกครั้ง
หรือเราจะแซงอะไรอย่างนี้เราก็เปิด
ใช่ ต้องหันทุกครั้ง
ค่ะ
ห้ามลืมหันมองข้างหลัง นี่แหละคือข้อผิดพลาดน้อยๆ บางทีคนตื่นเต้นอาจจะลืม
ค่ะ
แล้วต่อไป ก็จะพูดเสริมเพิ่มเติมให้เรื่อง เวลาไปเจอป้าย stop เจอป้าย stop คือ stop จริงๆนะ
ค่ะ
ต้องหยุดรถจริงๆ ไม่ใช่ว่า stop stop คือมองซ้ายมองขวาเขาครูจะบอกเลยว่า stop
คือหยุดชะงักตรงนั้นเลยหยุดตรงนั้นเลย
หยุดชะงัดเลยเออแล้วค่อยมองซ้ายมองขวารถเราไปได้ไหม แล้วค่อยออกตัวรถ
ค่ะ
อืม ไม่เหมือนป้ายเอ่อ Vorfahrt gewähren ซึ่งเป็นป้ายที่ระวัง ป้ายระวังคือเรามองซ้ายขวาไม่มีรถเราออกตัวไป
อืม
คือให้ระวังเฉยๆแต่ป้าย
ค่ะ
stop คือต้องหยุด anhalten จริงๆเออ
ต้องหยุดเลย ค่ะ
แล้วทีนี้ เอ่อ ต่อไปก็จะมี แยกขวาก่อนซ้าย แยกขวาก่อนซ้ายคืออะไร คือตรงแยกที่ไม่มีป้ายจราจรใช่ไหม คือให้ทางขวาไปก่อน เราอย่าลืมต้องมองด้านขวาทุกครั้งเวลาเราขับสอบ เอ้ยเรียนขับ หรือว่าสอบขับ มองก่อนด้านขวามีรถมาไหม ต้องมองทุกครั้งขวาก่อนซ้ายใช่ไหม ถ้าไม่มีรถมาก็ไป ถ้ามีรถมาเราก็ต้องหยุดนะจำไว้ สติ มา แล้วก่อนจะเปิดไฟเลี้ยว มองกระจก ตรงกลาง มองตรงกลางก่อน มีรถไหม แล้วก็มองกระจกข้าง เออ แล้วก็เปิดไฟเลี้ยวนะ เปิดไฟเลี้ยวแล้วก็หัน
แล้วก็
หันแล้วก็ค่อยเลี้ยวรถเข้า
ทีนึง
เออ แล้ว เหมือนเวลาเราสอบสอบขับ คนคุมสอบจะบอกว่า bitte อย่างเช่น nächste Kreuzung rechts abbiegen เข้าใจไหมคะคำนี้
แยกหน้าเลี้ยวขวา
เออ
คุณครูเขาบอก
เออ แล้วทีนี้คนคุมสอบเคยบอกว่าให้เราเหมือนเราสอบขับอยู่ใช่ไหม แยกหน้าให้คุณเลี้ยวขวา แล้วทีนี้ บังเอิญว่าแยกถัดไปน่ะ มันจะเป็นทางวันเวย์ใช่ไหม แล้วคนบางคนน่ะ ประหม่าไง ไปเลี้ยวเข้าทางวันเวย์
อ้าว
ทางที่รถห้ามเข้า อันนี้ก็คือหมายถึงจบใช่ไหม
เขาเขียนอยู่ใช่ไหมคะบอก Einfahrt Straße
Einfahrtstraße คือเราก็คือขับตรงทางป้ายที่ว่าเออทางเวแต่มันจะมีป้ายที่ว่าทางวันเวคือทางรถออกไง แล้วมันจะมีป้ายที่ว่าห้ามเข้าอ่ะ
อืม
ป้ายกลมๆ
กลมๆแล้วก็กากบาท
สีแดงที่เคยเรียนใช่ไหม ไม่ไม่ใช่กากบาท เป็นอย่างเงี้ย เป็นขีดลบอ่ะเออแดงกลมๆลบเออเราเคยเรียนมาแล้วเรื่องป้ายนี้อย่ามาทำอย่างนี้อีก
เอาโซ่เออเออขีดลบแดงแดงขีดลบ
ต้องจำ แล้วทีนี้ เออเราถ้าบอกว่า nächste Kreuzung bitte rechts abbiegen aber เออเราเลี้ยวไม่ได้ แต่เราเลี้ยวไม่ได้ปุ๊บ ก็หมายความว่า next Kreuzung ก็หมายถึงว่าหลังจากแยกเอ่อ one way ปุ๊บเราก็ต้องไปเลี้ยวแยกหน้า
อืม
เข้าใจใช่ไหมคะ
ค่ะ
อย่าประอย่าอย่านั่นนะ เราดูก่อนว่าเออ แล้วเขาบอกให้เลี้ยวขวาหน้ามันไปได้ไหมโอเคไปไม่ได้ เราก็ต้องไปเลี้ยวขวาถัดไป
อ่าอ่าเราต้องสังเกตไม่ใช่ว่าเขาบอกว่าเลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวปุ๊บเลย
ใช่ไหม สติ เออเลี้ยวขวาปุ๊บเออ sofort เลยทันทีเลยไม่ได้
ไม่ได้ต้องดูป้าย
เออดูป้ายด้วยว่า แล้วซอยหน้าเราเลี้ยวได้ไหมเลี้ยวไม่ได้เราก็ไปต่อ
อ่าค่ะ
เออนะ เพราะฉะนั้นต้องรอบคอบ
นี่เป็นการ test ของครูเขาใช่ไหม
ของคนคุมสอบแล้วแต่เขาจะสั่งเรา ซึ่งเราไม่รู้ว่าเขาจะสั่งอะไรเรามั่ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วทีนี้ เวลาจอดรถถอยหลัง เขาอาจจะคือมันจะมีสอบขับตาม step เขาเขาจะให้เราเวลาเราสอบขับเราขับทางในเมือง แล้วก็อาจจะเป็นขับนอกเมือง Landstraße คือเท่าเวลา สี่สิบห้า นาทีที่เราจะมีในการสอบขับอะนะ แล้วทีนี้อาจจะให้เราขึ้น Autobahn คือขึ้นทางด่วน เสร็จปุ๊บ ลงจากทางด่วนปุ๊บเขาอาจจะให้เรามาจอดรถ คือ einparken เขาบอกว่า เอ่อให้เราจอดตรงนี้ อาจจะมีรถจอดข้างหน้าข้างหลัง และการจอดรถ คือครูพูดตอนนี้ เราอาจจะไม่เข้าใจสถานการณ์ทั้งหมดเพราะเรายังไม่ได้อยู่ในรถจริงใช่ไหม แต่ครูสอนขับ เขาจะสอนเราอยู่แล้วว่าเทคนิคการจอดข้างหลังเป็นยังไง ก็คือมันจะมีว่าเรานั่งบนรถแล้วเรามองกระจกรถด้านหน้า
ค่ะ
คือให้ตรงกลางของตัวเราขับอ่ะกระจกกระจกหลังรถเราอ่ะ อยู่ตรงกลางของเออรถด้านด้านหน้าข้างหลังกะกึ่งกลางกันแล้วก็ค่อยหมุนพวงมาลัยแล้วก็ถอยจอด โอเค ตรงนั้นเดี๋ยวครูสอนอีกทีหนึ่งเวลาที่ขับจริง แต่ว่าในตอนนี้จะบอกว่าสถานการณ์จริงเวลาที่เราสอบขับ เราจะเจออย่างเช่น เขาบอกว่า bitte einparken แล้วเราต้องเอ่อจอดถอยหลังคือ rückwärts einparken ใช่ไหม
อืม
เราต้องถอยหลังปุ๊บเมื่อเรามองกระจกหลังปุ๊บเฮ้ยเราจอดแล้ว คนคุมสอบอะ Prüfer เขานั่งแล้วเขาบังเราอยู่เรามองกันจอดไม่ถนัดเพราะเขานั่งข้างหลังเราใช่ไหม
ค่ะ
เราก็ต้องกล้านะที่จะบอก Prüfer ว่า คุณขยับได้ไหมเออผมผมมองไม่เห็นไม่ชัด ไม่ใช่สิ่งที่ผิดนะ
อืม
เราต้องกล้าพูดอย่าไปตื่นเต้นประมาทบอกว่าคุณขยับให้ผมได้ไหมเพราะว่าบางทีคนนั่งข้างหลังปุ๊บ
อืม
ต่อให้เราไม่ใช่เอ่อ Prüfung ต่อให้เราไม่ใช่ทดสอบ เราก็สามารถมองเห็นว่าไม่ถนัดได้เหมือนกันเราก็ต้องบอกคนหลังว่าเอออย่างเช่น
ค่ะ
เรานั่งด้วยกันสองคนใช่ไหมแล้วพี่เต๋านั่งข้างหลังพี่เต๋าเหยียบหน่อยนะคะหนูมองไม่เห็นหนูจอดไม่ได้จอดมองไม่เห็นเราจะเดี๋ยวชนรถข้างหลัง เราก็บอก Prüfer เหมือนกัน เราก็บอกว่าให้คุณขยับหน่อยเออบอกว่าเรามองไม่เห็นปุ๊บเขาก็จะหลบให้เราเองอย่างนี้เขาจะหลบให้เราปุ๊บเออเราก็สามารถจอดได้เห็นทันชัดแจ้ง
อืม
คือถ้าคุณไม่ได้ทำผิดกฎ คุณไม่ต้องกลัว คุณไม่ต้องตื่นเต้นเวลาเราสอบขับ ซึ่งตรงนี้ก็คือหลักๆก็คืออย่างนี้แหละที่ว่าคนประมาว่าทำไมเราถึงเรียนขับทำไมถึงเรียนหมดชั่วโมงเยอะด้วยเหตุนี้
ค่ะ
คือเราไม่รู้กฎเบื้องต้นในการขับรถว่าเราต้องขับแล้วเป็นยังไงมั่ง
ค่ะ